मगलेला सी से तो प्ले जिसे के सामने का तो ना का जिसका पता को मकाला से बात करके बात करते हैं हम कहते हैं कि ना कहते तुम और पता कि ना करके मुझे मांग नहीं थी पता कि ना करके का बना ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, แฟนช่องมหาเหงมวลสืบนะครับเนาะะเอามือนีมาเบิ้งบรรยากาศน้ำกันปูเทท่องครับผมเพิ่นมีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเ้อแอดมินกาไว้ให้ปูเจิมรถไห้นะ้ครับเนาะสำหรับมือนีปูก็ตบป้ายทะเบียนไซดครับผมเนะาะตัวเดียวกันครับ สิปูนิมิตฝันนะครับเด้อร์สำหรับป่าเสบีย์แอดมินได้ครับเด้ออย่าพลาดเด็ดขาดครับเนาะรากามาเบิร์บรรยากาศน้ำกันปูพันจิมมี่อาอียังเบาสูพ่อแม่พี่น้องฟังได้ครับเด้อร์สำหรับแนวทางที่แธมินหามาฝากอย่าพลาดครับผมสจหรับคลิปนี้เนาะไปรับชมบรรยากาศน้ำกันครับนี่ตางกันมหาลา

ชื่อ,อ,อท้องสิอครับไไอันนี้สิละสิบล้านหมอได้เนี่ยธรรมาดาดิสิบล้านเลยบพ่สิบล้านเลยดิ <c oughs> โอ้ตูาตามันใหญ่ดีเนาะครับผมเิดไปิิลออกโมัน,มนช่วกินไหม 面。 สุนาตุมีพันตีสังโฆอสุปโสถุปนารโสยติสังคสปตะกัลังสังโฆอุโบสถังโมขังทิเสยยกิงสังคสบุพัิตัง ปริสุธีน์มณโโลเกติโมกขังที่ีสาวิตังสเพวสันตาสาธุกังสุโลมนสิกลุสัตติยาปฏิโสรุดเรยสันติยาปฏิยาตุลหิพวิตัพังตุลหิภาเวนะโหปนาสมันเตปริสุธาติเวทิธามิยะถาโกวนาปเจกุสัเวยากนังรุปาปริสัยยะยาปติยังอนุสาวิตังโหติโยปนะพิโุยาปติยังอนุสาวิมานีสละมโนสันติงอปะตินักระยะ อุสาวัตสามุสาวัตโธอันตรายโกธโมวุตโตปะขาวตาตัสมาสละมเนทิสุธาบิเกมคันติอปติอวิกาตตาอวิกาตาปะสสุโมติจินนามังนิจิตังตันเมตาโลสิกาธรรมะถิสังอาคตสันติมะสหังกาปจานุตังติอิทิอิทลิอุปังติเกยังนุสติกายะมังยาปาปะติโนเปโวนะหากามะนุตังหังมามะสยะสัยยนุกาหังติิังโพชนาโตโว โสโซมโนโกยะมนสกะอาอาลทะมะนาปัสสะยุกังสัพันยูโอตุมังคารันิสิปจวะเอาวะกาวะโนหะกาวะนวะกาสาระมานาสกะโสสุลัญโยวัสุโกสังกะโหลุปโกตะหะเตโตโยพินพัตปุตุโสูิีสังตะิสังสังขังอาเปบิสุปินโนปันเตสเกการมีเจลูเปตันติเขสุกเตสุขตังเตติขัพพัญโยปิติยะสุโกโหตูอุกเตนะตังอุภะนะนะอังเจสุตังสุติอังปัญโยยิติติวะปะกโตพุตนางสาโนมวัธีสาตะริทสามะ ธรรมสลลิปโหตันุตัทูวิปโลโตขจุโมกันตระสานโตพุทธะสัมมาสัมหังเล่าวากั้ปโสปิปิใชยะโสเถใชยะธรรมีใช้ยะสังเคใช้ยะโตโตยันไซใชยันติปาริยันไซไซโตยันยะโตใสสักคาสุกโตนโมพุทธายะเสตษฐะหายะใชยะโสเถใชยะัมเมสังเคโสเดนาโหตุสัพทาเอกาสามยันเตเสเสมัสไซโลเกกะระยานังสุขีตังวิรุณังสภาโหตุสัจักกัสายโยเมสัตาสังเคเสโสมะเหสิโนเชโย

ฟรีเลยครับปูอือนะครับว่าาตามมาครับผมเนาะสวยงามจังสวยงางเห็นนทางนะครับเพือมันก็คือมินเด่นทางมากปูจบบนไท้ครับผมเสร็จบนไทยไโซขลับครับเนาะนั่งครับผมูนั่งพี่วนตาเ็นนั่งอยู่นั่งคือนั่งอรัเห็นไปคุ นนนะครับผมเนาะมาห่อแล้วครับผมเนาะเลี้ยนนะครับเนาะมันก็จับนะครับเด้วยปูอ่ะเอ็น

ู้ไปสวดพระกรมาสวดเรียนนะครับเนาะปูสวดทำปูเนี่ยโอ้ไปสวดได้ทำเก่ามันเหมือตัวนะครับเอาปูก็คือปูรังแกนไปทำที่สวดมา่นะครับเตเียมใั้ปูบนเน้ป้าเ้าเตรียมหายเราะกระท้กระท้งกระท้วง บอกไงเลยมีสองผมพเนี่พี่เขาครับผมเู้ไปสวนเราตะม้าคนตุ้มนันมันเหนือครับผมครั้่งเขาจะไออเขาให้พื้นที่สีหลยลงกู้น้ำตาเขาพวกห้ยรงงวะ้ากเขาขำซัดก็ไปกลงคืนไปเลยไปทำคำไมยไม้ยังมันไม่ได้คนพวกหอยทรงไปสุ ลาบอกล้วครับไปรับพระกำงบุญเหรพุทธศาสนาดูให้ดูพุทธศาราทำนั้นมันเป็นทำของที่ไตใต้ทำนกกระทานี่ะครับมันสิมีนกกระทาพิโรดเรื่องนี้เขายังว่าำรวจเห็นเด้อทำด้วยนี่อืมท่านคนพบมันไปกนย่อเข้าไปผู้ไปก่ามือใต้ีขาดคนโตแข้งกูแงแโอ้ขักถูกเนี่ยไปไปสวนยา่ยไปผู้โตขามยันผู้ผู้อยู่ในทามันคร้ายไตวันใต้สรีขาด ผูยุ่งนอกทำหมตองกล้วยมูพวกเขาเอาลถดสูงสนะเรากนั่นแบบไดีบ่านั่นลาค้องคัางตัวนั้นอันนี้ใหส้านตาฝนเลยไงไอตาตาฝนเอาขา้างเดียวทีเตือนสองชุดสาชุดนองตาฝนเลยเนอะันนี้เป็นเปล่ยนซี่ของศักดิ์ศรีนะคันฝ้าเก้งๆอยู่ดีโอ้ค่ะแต่เขาเป่าสะเคีขึ้นเป่าเทวดาซัดลมอเปอร์เซ็นต์คนนอู่ย่งนี่ไตผมที่คาดเลย ้้วแหงผู้ถอ่อเปลนก้อนมูลเาเงามาเออพอจะสุดที่นี่เลี้ยงอนีเป็นเลี้ยงเอฟซีของนัแบงคนของมวนเป็นราคามหาเข้งเพิ่มรายเอฟซีของคนเป็นหลายตอนนี้เป็นใจเป็นแจกใครได้เอฟซีของมาหลายหลมาสั่งมาแปลงอ่ะพุ่นมองของมอขนาดนี้พิ่งสั่งมาแปลงเนี่ยแตเหตุก็ททำอยู่กับการมันเนี่หนักขลาดขนา่ต้อง อ่ททาที่แท้สี่บทสีละครั้งเคนรับไปหมดอันนี้พ้นบุญมหาบุญยันสักาากระจะพอเทพไทยทั้งแปดขีดอันพ้นศักดิุจศีบุรพาคนนี้ทัศนศิลป์พลเรือนประจิมพระยาเป็นหลัสารลงมาอันนี้อุตนาสาธดุการดึงเอฟซื้อคนทั้งประเทศไทยเขานี่ล่ะตัวโลกเพิ่งนอกเพิ่งหน้ากันตามแต่เอามาในจุดนี้อ่าให้เพิ่นได้ได้สั่งได้แปลงให้สมพระมุกม,มาตรอุตนาคนเพิ่นเพราะว่วาเพิ่นปลอวารนาไว้เอ้ยเพิ่นยังได้สั่งได้แปลงอยู่ันปพาเป็นหมื่นมีเป็นหลักฉะนั้น ข้าพเจ้าก็่ทีแรงน้ำผูแรงส่งแรงยืนสันแต่ด้นไม่แรนเห็นฉนยึดตลอดทว่ลาก็ได้บุตรรวมกันมาให้เห็นเนเส้นเดียวกันเป็นพดกระจายซื่อกระจายเสียงบอกเอฟซีให้ทั้งหลายรวมทั้งบุญอ่ามัทั้งบุญยึดหน้าจุดนี้จุดนี้ก็ที่เป็นสวนรวมสถานที่ปฏิบัติธรรมอ่าปฏิบัติได้กาไปยูต้นัการพุ่นปฏิบัติตามไปทั้งะดนนี้ตามกฎหนไม้บ้านเมืองกบบเป็นชี้่ทั้งปฏิบัติทั้งบางทีร่วมโมเมนต์บาทีมั่วสุม เป็นทีรวมของเทพของไทยทั้งหลายเป็นของพญายนาคที่โลก,ก,านนธ,กาธ,ธาตุนี้ประติทนเขาใช้กันู้ใดเขามาบ่งสวนที่สถานนี้นีได้ถืิไปจากพญารูค่าอันบวกเขยย็บบวกเปลี่ยนกนทนี่เขาหฮมผู้สีของอ,องค์พญายนาคมันสามหฮมพวกสีนี่มันสนมิมีองค์พระสมมาสัพทิยานรากาพาาระศรีอะไรมีแต่โยะละกะองค์พญายนาคเป็นองค์ที่สามเป็นหงม์ที่สามและเป็นหงมของโยมของนาค อาจจะร่วมกันปฏิบัติกรกศิษฉะนั้นก็ขอเลี้ยงนี่ให้เพื่กระจายออกไปเป็นเลี้ยงของลูกศิษย์ลังแต่ที่ปฏิบัติธรรมอยู่แต่เพื่อไมากนั่นฉะนั้นก็ขอให้เทพเทวากระจายกันไปยังรูปลูกศิษย์มาเอามากำกับเมื่อหนาจะรูปห้สุนาตุมีพันติสังโฆอัศุโพสะโทปพนัโซยัติสังกสาะปะตะกัลังสังโฆโสถังคาลยปฏิโมคังทีเสยยะ ยิงสังกัสรบุพการจังบาลิสุเดโลเกติโมขังกีศิสย์สวิตังสเีวาสังตาสาทุกังสุโลมันสิงโกลอิศติยาโสภรสันติยาปฏิยาตุลีภูมิทวังภุมิภาเวนะโคปนาสมันเตมรุตตาเวติธามีตาภูมนะปัจเจกุสวาเยากนังวัวปะบริสัยยามริยังอนุสาวริตังโหติโยปนะวิภูยามริยังอนุสัยมเนสระมมนุสินตึงอปะติณาภริยมุสาวัตสัมมุสาวัตโทอันตรายยุโกตโมวุตโตปการวตาตัจสมาศระมเนพิสุธายเบขิณตีอปะติวิ สภาสุโขติตินนะนังนิติตังตะติเนตะโลสิกาตัมมะเตสังอากัสนปิโยปะนะธิภูภิภูสะนังธังคะเวนะสุทิราหูโตตะกาสามะระยะกะเสเสมะเสโลกะกะลีนะกะสะตังปะสัพะลิโตตังโวลีโตอัพโมทาตังมะสะปะลิยะนะตังมะสะกะลียะตะเยสะนะวันทาโตติมะราสาทุกังสัพพะโยสุขิโตโหตังสังฆะสะ

สังวาสตินาหูตูอัระชาปตธมุจุลนิตเสทุขังสุนตูมีบันเตสังโฆภาษาเดมมิสุริยตังมุสสตานจุลวะสมาปธรมสุตเสยยอวะตติธรมริเสยทังสังคเตนะ sotina hohoto, ya taro pang sangkate, sotina hohoto, paligi wadis laparama, paparama pacatwi, nami sangit, tamarama pacatwi, ya tang, ya tamasawakor, makatit, tamasawalasete, so, akla yosotang sangkawena, sotina, hohoto tang, kutho at, tamo at, tamo at, kutho nyat, tamo nyat, ครับสำหรับแนวทางปูเทศทองนะครับเด้อป็นปูคนกก่ย่างไหก็คือสองสี่หนึ่งสี่ึะครับเนาะซอยกบ่ด้นัก้นนะคงบแบบห้าีอะไรซื่อห้เหินมันมันบนู้นชาอะไร่าไหนมันก็สิบปีละหนี่ก็เอาตัวสนุกยนยงไงของห้านหอยหขงหอเหินห้มันไ่สมเลยเจ้าปูเจ้ายังบ่าหสอกบ่ปูก่ัวกนเอานนะครับเนาะ